สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับ ลำโพงบลูทูธ MARSHALL Everton Gen 1นะครับ ตัวนี้แบตเสียนะครับ สั่งแบตมา 800 บาทนะครับ เปลี่ยนแบตให้ลูกค้านะครับทุกคนแบตก็คล้ายๆกันนะครับ เป็นของ Made in Thailand นะครับ ในราคา 800 บาท เดี๋ยวเรามาประกอบให้ลูกค้ากันนะครับ ตัวนี้ผมใช้ เป็นสปองติดกันกระแทกเข้าไปนะครับ ให้อยู่ในลักษณะเดิมมากที่สุดนะครับ เพื่อที่จะให้เข้าที่แล้วก็กันกระแทกไม่ให้มีลำโพงสั่นนะครับ ไม่ให้มีเสียงสั่นเวลาเราเปิดเพลงนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราประกอบกันเลย let's go โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลองเสียงกันนะครับ เสร็จแล้ว โอเค เมื่อเรา test ลำโพงเรียบร้อยนะครับ ก็ตรวจสอบความเรียบร้อยอีกทีนะครับ ปิดเปิดแล้วก็เดี๋ยวลองชาร์จไฟดูนะครับว่าเข้าหรือเปล่านะครับ ก็ให้ test ระบบให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ทุกคน ก็เปลี่ยนแบตไปก้อนหนึ่งนะครับ เป็นแบตตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้ โอเค นี่ของเก่านะครับ แบตเก่าก็ยังใช้ได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ